มา ต่อกันที่ข้อ 19 ครับทุกคน ลุย สู้ เราหลุดจากตรีโกณละ มาขึ้นเรื่องของจำนวนเชิงซ้อน ให้เกริ่นก่อนว่าจำนวนเชิงซ้อนคืออะไร พี่จะขอเล่าเป็น story ละกัน story ขำๆ ตลกๆเนาะ คือเรื่องมีอยู่ว่านะ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วเว้ย มีเรื่องราวของนายที่ชื่อว่า นาย เชิงซ้อน คำนำหน้าคือนายจำนวน นายจำนวนเชิงซ้อน ไม่สิ เรียกว่า เชิงซ้าย <laughs> เชิงซ้อนเนาะ นายจำนวน จำนวนเป็นชื่อจริง เชิงซ้อนเป็นชื่อ เป็นนามสกุลนะ นายจำนวนเชิงซ้อน เขามีลูก 2 คน คือ ลูกคนแรกเขามีชื่อว่า นายจำนวน นามสกุล จริง คนที่2ชื่อว่า นายจำนวน โอ้ยอันนี้ชื่อยาวมาก นายจำนวนเชิงซ้อน ที่ไม่ใช่ จำนวน จริง ทีนี้ ไอ้นายจำนวนจริงเนี่ย มันมีลูกอีก2หน่อเว้ย พี่เขียนให้ว่า นายคนแรกเนี่ย ชื่อว่า นายจำนวน อตรรกยะ ก็ต้องมีนายที่เป็นจำนวนตรรกยะใช่ไหม แล้วไอ้ตรรกยะเนี่ย มันมีแตกกิ่งไปได้อีกนะ คนหนึ่งชื่อนายจำนวนนามสกุล เต็ม อีกคนชื่อนายจำนวน ตรรกยะเหมือนชื่อพ่อเลยที่ ไม่ใช่จำนวนเต็ม ชื่อใหญ่ละ ทีนี้ไอ้นายจำนวนเต็มเนี่ย เขามีลูกหลานเต็มเลยเว้ย เขามีลูก3คนว่ะ คือนายจำนวนเต็ม นามสกุล ลบ แล้วก็นายจำนวนเต็มนามสกุล บวก คนกลางก็คือนายศูนย์ เขาก็จะมีสัญลักษณ์แทนชื่อของแต่ละคน เพราะว่าขี้เกียจเขียนยาว แต่ละคนดูสิ จำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง ยาวมาก ก็เลยเขียนเป็นไอเนี้ย เขียนเป็นสัญลักษณ์ C มาจากคำว่า complex R มาจากคำว่า real ตรรกยะ มาจากคำว่า quotient ซึ่งแปลว่าผลหาร ซึ่งมันสามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ มันคือเซตของจำนวนจริงใดๆที่สามารถเขียนในรูปของเศษส่วนได้ ส่วนอตรรกยะก็คือ จำนวนจริงที่ ไม่ใช่เศษส่วน ก็จะเขียนด้วย q dash จำนวนเต็มก็เขียนด้วยสัญลักษณ์ ตัว z อย่างนี้ หรือ ตัว i อย่างนี้ก็มี ตัว i อย่างนี้ เต็มลบก็ z ลบหรือ i ลบ เต็มบวกก็ z บวกหรือ i บวก 0 ก็ 0 ไป อย่าไปคิดอะไรมาก อันนี้คือแผนภาพเพดดีกรี แผนภาพต้นไม้ของ ครอบครัวตระกูลจำนวน เอ้ย ครอบครัวตระกูลจำนวนนะ ชื่อเท่ปะ ทีนี้ จำนวนเชิงซ้อนเนี่ยคือถือเป็นเทพเจ้าของครอบครัวนี้เว้ย พอพูดถึงคำว่าเทพเจ้ามันก็ต้องมีอะไร มีร่างอวตาร เอ๊ะเชิงซ้อนเนี่ย ไอ้ในจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย มันมีอยู่3ร่างอวตารเว้ยทุกคน ปกติไอ้เชิงซ้อนเนี่ยมันจะแปลงร่างเป็นรูป z เท่ากับ a บวก bi ใช่ปะ อันนี้คือร่างทั่วไปของไอ้เชิงซ้อน แล้วถ้าเกิดว่า b เราเป็น a กับ b เราไม่เป็น0 a เราเป็น0แล้วก็ b เราเป็น0เขาจะมีชื่อเรียกแต่ละร่างแตกต่างกันออกไป ถ้า a กับ b ไม่เป็น0เขาจะมีชื่อว่า จำนวน เชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง ก็คือกลายเป็นร่างนี้ นี่เป็นร่างนี้ แต่ถ้า b เป็น0ก็คือจะเหลือแค่ a เขาจะมีชื่อเรียกว่าจำนวน จริง แต่ถ้า a เป็น0จะเหลือพจน์ที่มันเป็น b คูณ i จะเรียกว่าจำนวน จินตภาพแท้ เช่นจำนวนจริงเช่น 1 2 พาย 1/3 อะไรก็ได้ จินตภาพแท้เช่น i ลบ i รูท3ส่วน2 i อะไรก็ตามที่มันมี i คูณอยู่ ถ้าเป็นอันนี้ก็เช่น ลบ1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2 i 4บวก 5i อะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือจำนวนเชิงซ้อนที่ไม่ใช่จำนวนจริง อันนี้คือทั้ง3ร่างอวตารของจำนวนเชิงซ้อน ผู้เป็นเทพปกครอง ตระกูลจำนวนทั้งหมด เนี่ย เก๋ปะ มาดูกันข้อที่19กันเถอะว่าทำยังไง เข้าเรื่องได้ยัง คือข้อนี้ a บวก bi อ่ะ เขาก็ให้ว่า i เป็นจำนวนจินตภาพ ซึ่งถามว่า i มีค่าเท่าไหร่ใช่ปะ เราไม่สามารถบอกได้ว่าค่า ตรงๆของ i เนี่ยเป็นเท่าไหร่ เราบอกได้แค่อ้อมๆว่า i กำลังสองเนี่ยเท่ากับลบ1นะ เราจะไม่พูดว่า i กำลังสองเป็นรูทลบหนึ่งเอ้ย i เป็นรูทลบหนึ่งเด็ดขาด เพราะว่า i มันจะเป็นลบรูทลบหนึ่งก็ได้ ในบางกรณี ใช่ป่ะ แต่บางกรณีแต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะมองว่า ถ้าเขามองว่า i เป็นรูทลบหนึ่งเนี่ย มันจะง่ายในการคิดมากกว่า งั้นเราก็มองไปเลยกันว่า i ก็คือรูทลบหนึ่งก็มองไปเลย มองไปอย่างนี้ไปเลย ไม่ต้องคิดอะไรมาก ส่วนใหญ่ก็เป็นตามนี้อยู่แล้ว นะครับทุกคน โดยที่ b ไม่เท่ากับ0แล้วเขาถามว่า แล้วเขาบอกว่าไอ้ก้อนเนี้ยมันคือรากของสมการ x กำลัง3ลบ1เท่ากับ0รากของสมการกำลัง3มีกี่ราก ก็คือมี x 1 x 2 x 3ก็คือมี3ราก มีสมมติว่ามี x กำลัง n px ให้เป็น an x กำลัง n ไป บวก an ลบ1 a กำลัง n ลบ1บวกจุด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 บวก a 0เท่ากับ0รากของ px เนี่ย จะมี n ราก ก็คือเขารวมทั้งรากที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนทั้งหมด บางทีแบบตอนม.ต้นที่ผ่านมาหรือว่าม.4 เนี่ย เราเรียนแค่จำนวนจริงใช่ป่ะเราก็จะบอกได้ว่า ถ้าค่ามันเป็นอย่างนี้ มันหาค่าเป็นจำนวนจริงไม่ได้ ตรงนั้นแหละ มันคือรากที่มันซ่อนอยู่ในนั้น มันคือรากของจำนวนเชิงซ้อนที่มันซ่อนอยู่ในนั้น เช่น กรณีอย่างเนี้ย ถ้าเราลองเขียนออกมาเป็นอย่างนี้ ก็คือมันคือกำลัง3ผลต่างกำลัง3เนาะ ก็เขียนออกมาเป็นอย่างนี้ได้ หน้าลบหลังคูณหน้ากำลัง2บวกหน้าหลังบวกหลังกำลัง2เท่ากับ0นั่นคือก้อนนี้เท่ากับ0หรือก้อนนี้เท่ากับ0นั่นคือ x เท่ากับ1หรือ x เท่ากับอะไรอะเราก็จะบอกว่าก้อนนี้หาค่าไม่ได้ ค่าที่บอกคือค่าที่เป็นจำนวนจริง แต่จริงๆแล้วก้อนนี้มันมีค่าที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนแอบอยู่ ก็คือหาได้จากลบ b บวกลบรูท b กำลัง2ลบ 4ac ส่วนด้วย 2a ซึ่งก็คือลบ1 a เราคือ1เนาะลบ1บวกลบรูทลบ3ส่วนด้วย2อ่ะเรามองว่าไอ้ก้อนนี้มันคือรูท3คูณกับรูทลบ1ก็ได้ แล้วเราเปลี่ยนเป็น i ซะ มันก็คือลบ1ส่วน2บวกลบรูท3ส่วน2 i ไอ้ก้อนเนี้ยมันคือ x 2กับ x 3ที่ซ่อนอยู่ จะได้ว่ารากของสมการเนี้ยมันคือ x 1ที่เป็น1แล้วก็ x 2ที่เป็นลบ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2 i แล้วก็ x 3ที่เป็นลบ1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2 i อันนี้คือ3รากของสมการ x กำลัง3ลบ1เท่ากับ0ที่ซ่อนอยู่ ซึ่งค่า b เราได้เป็นค่าตรงนี้ b มันคือ เป็นได้ทั้งค่าบวกค่าลบ เนี่ยเราได้ว่า b เป็นบวกลบรูท3ส่วน2ดังนั้น b กำลัง2เราก็เป็น3ส่วน4ตอบข้อที่3จบไหม ถือว่าจบ แต่ว่าพี่ไม่อยากให้มันจบมันแค่นี้เว้ย ถ้าเราลองแปลงโจทย์ข้อนี้นิดนึงนะ แปลงเป็นข้อความ คือพี่จะเขียนใหม่อย่างนี้ เป็น x กำลัง3เท่ากับ1ใช่ป่ะย้ายข้าง หรือพี่จะพูดอีกในหนึ่งก็คือ x คือรากที่3ของ1แล้วเวลาการหารากที่ n ของจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย มันจะค่อนข้างที่จะ ว้าว dramatically มาก แต่พี่จะพูดเรื่องหนึ่งให้ฟังก่อน คือจำนวนเชิงซ้อนเนี่ย มันสามารถเขียนในรูปของ a บวก bi ใช่ป่ะ ซึ่งถ้าเราลองไปพอตกราฟเนี่ย มันจะมีค่า a ที่อยู่บนแกนจริง แล้วก็ค่า b ที่อยู่บนแกนจินตภาพ a b แล้วเราลากเวกเตอร์ 0 0 ไป ตรงเนี้ยคือจุด z ของเรา ZAB หรือก็คือเท่ากับ a บวก bi นั่นแหละ ระยะห่างจากจุด 0 0 ถึง z ตรงนี้เขาเรียกว่า r คือเรามองมันเป็นรัศมีอ่ะฮะ แล้วมุมตรงนี้กับแกน x คือมุมซีตา ถ้าเราลองงับ เคยเรียนเรื่องฟิสิกส์ปะเคยเรียนฟิสิกส์เรื่องแตกแรงไหม เรางับแรงฝั่งนี้ลงมา มันจะได้เป็น r cos theta งับฝั่งนี้ขึ้นไปจะได้เป็น r sin theta ซึ่งระยะตรงนี้มันเท่ากับ a พอดี นั่นคือ r cos theta เท่ากับ a และ r sin theta เท่ากับ b เขียนได้เป็นอย่างนี้นะ a เราคือ r cos theta บวกด้วย r sin theta คูณ i หรือเขียนใหม่เป็น r ยกกำลัง เอ้ย ยังไม่ยกกำลังสิ r คูณ cos theta บวก i sin theta เราเรียกแบบนี้ว่า polar form หรือเชิงขั้ว การเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปของเชิงขั้ว หรือเราสามารถเขียนย่อได้กว่านี้เป็น r cis theta ก็ได้ ก็คือเราเอาแค่ตัวหน้า c i s มาเขียน แล้วก็เอา theta มาตัวเดียวตรงนี้ r cis theta หรืออีกรูปแบบหนึ่งที่เขานิยมเขียนกันก็คือ r ยกกำลัง e i theta หรือถ้าในฟิสิกส์เรื่องไฟฟ้าก็อาจจะเจอ r แล้วก็ขีดอย่างเงี้ย บอกว่าเป็นมุมนะ แล้วก็ theta เดี๋ยวถ้าเราไปเรียนแคล ในเรื่องอนุกรมเทเลอร์ซีรีส์เนาะ Taylor series เราก็จะรู้ว่า e กำลัง i เซตาเนี่ยมันเท่ากับ ไม่ดีกว่า พี่เขียนเป็น e กำลัง i x เท่ากับ cos x บวกด้วย i sin x ซึ่งมันก็คือรูปเชิงขั้วนั่นแหละ แล้วบางคนสงสัยว่า r คืออะไร r มันคือระยะห่างจากจุด00ถึงจุด ab ซึ่งก็คือ root a กำลังสองบวก b กำลังสอง ห่วย ก็พีทาโกรัสไง เนี่ย อันเนี้ย a อันนี้ b r ก็คือ root a กำลังสองบวก b กำลังสองแล้ว เซตาล่ะ อุ้ยพี่เขียนผิดดิ อันนี้ก็เป็น a นี่เป็น b ดิ เซตาก็ ลองคิดเล่นๆว่า tan เซตาก็คือข้ามชิดก็คือ b ส่วน a แล้วก็หาเซตาจากตรงนี้ได้ แล้วทีนี้เนี่ย เวลาพี่หารากที่ n ของ จำนวนเชิงซ้อนเนี่ย สมมติพี่มี z เท่ากับ r กำลัง i theta เวลาพี่เขียนนะ เวลาพี่หารากที่ n ของ theta ใช่ไหม พี่จะเขียน ค่าของ ค่าเริ่มต้นก่อน ก็คือเป็นรูปเชิงขั้วเริ่มต้น แล้วก็พี่จะ บวกไป2พาย บวกมุมไป2พาย เพราะว่าก็คือมันวนกลับมาที่เดิม r i เซตาบวก2พาย แล้วก็บวกไป2พาย บวกกี่ครั้งก็ตามอยู่กับว่า มันมีกี่ราก เช่นข้อนี้มันมี3ราก พี่ก็จะบวกไป2ครั้ง ให้มันมี3ตัว อันนี้ต้องเป็น4พายดิ แล้วก็ c กำลัง n รากที่ n ก็คือหารด้วย ยกกำลังด้วย1ส่วน n เนาะ ก็คือรากก็คือ root ที่ n นะฮะ อ่ะฮะ ก็คือกลายเป็น r ยกกำลัง1ส่วน n ด้วย e ยกกำลัง i เซตาส่วน n ใช่ปะ อันนี้ก็ e กำลัง i เซตาส่วน2พาย เซตาบวก2พายส่วน n อันนี้ก็จะเป็น r ยกกำลัง1ส่วน n คือลืมเขียนขอโทษ i e กำลัง i เซตาบวก4พายส่วนด้วย n เช่น ข้อนี้เราต้องการหารากที่3 รากที่3ของ1 เราก็บอกว่า1เนี่ยมันคืออะไร 1 มันคือ e กำลัง i อะไร ซึ่ง1มันคือ ตรงนี้ของแกนจริง ซึ่ง1มันทำมุม0องศากับแกนจริง ก็คือ e กำลัง i 0นั่นแหละ ฮะ เราก็เขียนไปเลยว่า Z ของเราอ่ะ z ของเราเท่ากับ e กำลัง i 0เราต้องการหา3รากก็บวกไป2พายก็เป็น e กำลัง i 2พาย e กำลัง i 4พายมันคือค่าเดียวกันมันแค่เนี่ยมันเป็นวงกลม1หน่วยอ่ะก็แค่วนมาเรื่อยๆ1 2พายอีก2พายอีก2พายอีก2พายมันวนมาจุดเดิมมันคือค่าเดิมแค่วนวนอยู่แค่2พายหน่วยอ่ะทีนี้เราก็หา c กำลัง 1 ส่วน 3ก็จะเป็น e ยกกำลัง i 0เหมือนเดิมเพราะว่า0ส่วน3ก็คือ0อันนี้ก็จะเป็น e กำลัง i 2พายส่วน3อันนี้ก็จะเป็น e กำลัง i 4พายส่วน3ซึ่งบางคนถามว่าค่า r หายไปไหนพี่ค่า r หายไปไหน r เราคือ1ไงใช่ไหมเพราะว่ามันคือ a บวก bi อ่ะ a เราเป็น1 b เราเป็น0 r ก็คือ root 1บวก0ก็คือ1นี่ก็ตัดได้ตัดเป็น1ได้เหลือแค่พอที่เป็น e กำลัง i ก็จะได้ว่าอันเนี้ยคือรากทั้ง3รากของสมการของเราจบเรียบร้อยทีนี้ก็หาดูว่ามันคือค่าอะไร e กำลัง i 0ก็คือค่าที่เป็น1เหมือนเดิม e กำลัง i 2พายส่วน3 2พายส่วน3เรามองใหม่เรามองเป็นพายลบพายส่วน3มันก็คือค่าของ cos พายลบพายส่วน3บวก i sin พายลบพายส่วน3ทีนี้หาค่า cos ของมุมนี้ยังไงก็คือแน่นอนแหละว่ามันคือเบสของพายส่วน3แน่นอนก็ต้องกำหนดขึ้นมาค่า cos พายส่วน3หมุนไปพายหน่วยลบมาพายส่วน3ก็ถอยขึ้นมาก็ตกที่ quadrant ตรงนี้ quadrant 2ดังนั้นค่า cos จะเป็นลบไซน์จะเป็นบวกซึ่งก็คือลบ cos ของพายส่วน3บวก i sin ของพายส่วน3ก็คือลบ1ส่วน2บวก root 3ส่วน2 i อันนี้ก็เหมือนกันเรามองตรงนี้เป็นพายบวกพายส่วน3มันก็คือถอยนำหน้าไปพายหน่วยก่อนแล้วก็เพิ่มไปอีกพายส่วน3หน่วยตกที่ quadrant 3 quadrant 3ค่าไซน์กับ cos มีค่าเป็นลบทั้งคู่ก็จะได้ว่าตรงนี้ก็คือลบ1ส่วน2ลบกับ root 3ส่วน2 i ซึ่งสังเกตว่า3ค่าเนี้ยของเราเนี่ยมันคืออันเดียวกันปะ 1 1 ลบ1ส่วน2ลบด้วย3ส่วน2ก็ตรงกับอันนี้ อันนี้ก็ลบ1ส่วน2กับบวกด้วย3ส่วน2ก็ตรงกับอันนี้ และสังเกตว่ามุมแต่ละอันเนี่ย ก็คือตอนแรกเราเพิ่มไป2พายใช่ปะบวกไป2พาย2พายแสดงว่ารากแต่ละรากเนี่ยก็จะเพิ่มไป2พายส่วน n 2พายส่วน n เพราะเราหาร n อีกรอบหนึ่ง นั่นก็คือรากทุกรากของ c ใดๆ จะทำมุมกัน2พายส่วน n เสมอ หรือถ้าเราเขียนเป็นวงกลม1หน่วย รากแรกของ 1 ก็คือก้อนนี้ก็คือเวกเตอร์ 1 รากที่ 2 ก็คือเวกเตอร์ลบ1ส่วน2บวกรูท3ส่วน2 i เวกเตอร์ที่ 2 คือลบ1ส่วน2ลบรูท3ส่วน2 i สังเกตว่าเวกเตอร์เนี้ยมันทำมุมห่างกัน 120 องศา ซึ่งก็คือ2พายส่วน3นั่นแหละ ซึ่งถ้าเราเอาทุกเวกเตอร์มารวมกันนะ เอาทุกรากก็คือทุกราก สมมติว่าให้ ci เนี่ยเป็นรากของ c ทุกรากเลยมารวมกันจะได้ว่าเป็น0เพราะว่าอะไร เพราะว่าเวกเตอร์มันหักล้างกันพอดีไง อันนี้คือทุกรากบวกกัน เท่ากับ0เป๊ะๆเป็นหนึ่งข้อที่อธิบายยาวมากๆนะครับ จบกับเรื่องจำนวนเชิงซ้อนหนึ่งข้อที่กินเวลาไป 20 นาที โอ้โห